สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวนักษัตรปีมะเส็งนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันนะคะว่าชาวมะเส็ง ในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราเอ่อชาวมะเส็งค่ะ ดาวประจำปีนักษัตรของคุณคือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยจะได้ตำแหน่งมหาอุดตั้งแต่ปลายเดือนมกราแล้วนะคะ ในช่วงของเดือนนี้นะคะ ในช่วงของเดือนนี้เนี่ยก็ น่าจะมีอะไรที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับคุณ หรือคุณกำลังจะมีโชคอะไรบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ การค้าการติดต่อการขายอย่างเงี้ย การเจรจาอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดี หรือคุณอาจจะช่วงนี้อาจจะได้ผลกำไรอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ อ่าสำหรับเอ่อ ชาวมะเส็ง เรื่องของความรักนะคะ เรื่องของความรักก็ระวังด้วยนิดนึงนะคะ ใครที่มีปัญหาความรัก ส่วน อาจะมองในมุมมองว่า บางท่านนะคะ บางท่านชาวโสดอาจจะมีโอกาสได้พบรักทางเลือกใหม่ หรืออาจจะเป็นคนรู้จักเก่าๆก็ได้ที่เข้ามานะคะ ตรงนี้ชาวโสด ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ชาวมะเส็งจะเป็นยังไงบ้าง ในช่วงของ อ่ากุมภาพันธ์นะคะ คุณมีดาวเกตย้ายนะคะ ดาวเกตย้ายเนี่ยมาเล็งดาวประจำตัวคุณด้วยนะคะ ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยไปอยู่ ดาวประจำปีนักษัตรไปอยู่ร่วมกับ ราหูไปอยู่ร่วมกับพุธนะคะ อ่าการติดต่อการเจรจาอะไรเนี่ยน่าจะส่งผลดี แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็ เอ่อให้ดูดูกันไว้ก่อนคนโสดนะคะ ดูดูกันไว้ก่อน ช่วงนี้ก็ระวังระวังนิดนึงด้วยในเรื่องของอะไรเอ่ย เอ่อ ใครที่ทำงานหนักหักโหมหรือว่าแม้แต่กระทั่งว่า อ่าช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของอะไรเอ่ย สัตว์นะคะ สัตว์สัตว์เลี้ยงใครเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็ระวังในเรื่องของสัตว์เลี้ยงหรือ เดินไปไหนมาไหนก็ระวังนะคะอ่า แมลงสัตว์กัดต่อยได้ทั้งนั้น อ่ะมาดูกันค่ะ ชาวมะเส็งนะคะ ช่วงนี้ นะคะ อาจจะมีในเรื่องของความทุกข์ใจในเรื่องของช่องทางรายได้ แต่เราก็มองว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณมันเกิดขึ้นเพราะดาวประจำตัวคุณได้เปลี่ยนมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราก็คือได้เปลี่ยนแปลงเกิดจุดพลิกผันพลิกร้ายกลายดีไหมพลิกร้ายกลายดีนะคะ จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางท่านกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของงานใหม่ๆนะคะ ความคิดไอเดียของตัวเองก็ได้ที่อยากจะทำอะไรก็ได้ หรือช่วงนี้จะมีในเรื่องของอะไรเอ่ย สิ่งดีๆที่เกิดขึ้น ใครที่ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับอสังหาก็น่าจะมีโอกาสที่ดีด้วย นะคะ หรือหมายถึงอะไรเอ่ย ช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสมากๆเลยในการติดต่อผู้คนสังคมใหม่ๆอะไรอย่างนั้นน่ะ นะคะ ได้หมดนะคะ การเงินจะไปกับอะไร การเงินอาจจะไปกับ การทำอะไรใหม่ๆ ลงทุนทำอะไรใหม่ๆได้ นะคะหรือช่วงนี้มีภาระค่าใช้จ่ายการเงินค่าใช้จ่ายการเงินซื้อของใหม่เข้าบ้านอย่างเงี้ย นะคะได้ด้วยนะคะได้ด้วยหรือค่าใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ยสุขภาพร่างกายนะคะสุขภาพร่างกายก็ได้การทำอะไรอย่าประมาทเลินเล่อนะคะตรงนี้ ส่วน อ่าก็ระวังของแหลมของมีคมของทิ่มตำหรือระวังสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะได้หมดทั้งนั้น ส่วนในเรื่องของบ้านจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะนะคะหรือชาวมะเส็งอาจจะมองในมุมมองของบางท่านที่จะต้องสานต่อธุรกิจในบ้านอย่างเงี้ยก็จะเป็นจังหวะที่ดีเช่นกัน นะคะส่วนใครรองานใหม่จะมีข่าวดีในเรื่องของงานใหม่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะคะใครออกงานใครว่างงานนะคะก่อนหน้านี้ก็จะมีโอกาสได้งานนะคะใครต้องออกงานเพราะก่อนหน้านี้ดาวประจำตัวของคุณไปอยู่ร่วมกับเสานะคะก็น่าจะมีโอกาสการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของของทิศทางงานใหม่ๆที่ดีขึ้นหรือทิศทางการงานของคุณต้องดีขึ้นนะคะการค้าการขายการติดต่อสังคมต่างๆนานาการพูดการพูดการเจรจาอย่างเงี้ยก็น่าจะส่งผลดีกับชาวมะเส็งด้วย นะคะส่วนบางท่านช่วงนี้จะมีในเรื่องของอะไรการได้โชคอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะได้โชคบางสิ่งบางอย่างได้ได้ของมีค่าได้นะคะหรือต้องค่าใช้จ่ายซื้อของใหม่เข้าบ้านอารมณ์ประมาณนั้น นะคะส่วน ชาวมะเส็ง มีในเรื่องของอะไรเอ่ยการบุกเบิกการเริ่มต้น นะการบุกเบิกการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆก็ยังได้นะ นะคะของคุณเองนะการทำร่วมกันกับคนในครอบครัวได้หรือการทำร่วมกันกับใครก็ได้ นะคะอันนี้ด้วยหรือบางท่านจะได้บริวารใหม่ได้นะคะบางท่านก็ได้บริวารใหม่ ส่วนสำหรับในเรื่องของ อ่าสุขภาพจะเน้นในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพบางทีอ่ะคุณอาจจะประมาทเลินเล่อ นะคะหรือค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพของคุณเองกล้ามเนื้ออักเสบนู่นนี่นั่นได้ทั้งนั้น ส่วนในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัวค่ะคู่รักครอบครัว ช่วงนี้ นะคะเรากลับมองว่าคู่รักครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้หรือฝ่ายคุณเองก็ได้หรือร่วมกันได้การคิดอยากจะเรียนรู้หรือหาข้อมูลอะไรบางสิ่งบางอย่าง ลักษณะการลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น นะคะ อา อาจจะเรียนรู้การลงทุนการเปิดธุรกิจ ธุรกิจออนไลน์การลงทุนไปเกี่ยวข้องกับบ้านทรัพย์สินสินทรัพย์นะคะได้หมดทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะตรงนี้หรือค่าใช้จ่ายจะไปอะไรกับบุตรกับบริวารช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายหน่วงหนักหน่อย นะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักให้คุยกันดีๆนะ นะคะหรือ ต้องมีข้อตกลงหรือต้องมีความชัดเจนหรืออะไรก็ตามที่ทุนหรืออะไรก็ได้ ถ้ามองในมุมแบบนี้จะมองในมุมมองว่าอะไรที่ปกปิดปิดบังต่อกันระวังความลับจะไม่มีในโลกนะคะส่วนสำหรับชาวโสดมีโอกาสได้ ได้คุยค่ะ มีโอกาสได้คุย มีคนเข้ามาคุยกับคุณ นะคะ มีคนเข้ามาติดต่อสื่อสารหรือมีคนมาจีบนั่นแหละนะคะ คือการได้คุยนะคะ การได้เริ่มต้นนะคะ การได้เริ่มต้นกับความสัมพันธ์ ก็หมายถึงก็ต้องคุยกันไปเรื่อยๆก่อน เพราะเรามองว่าชาวมะเส็งเนี่ยเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะ เลือกเลือกเฟ้นนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นด้วย หรือบางท่านก็คุยในเชิงลักษณะที่แบบว่า ก็ยังไม่ได้ว่าต้องชัดเจนสักทีเดียว เพราะเรื่องใหญ่ของคุณเลยก็คือ คุณอาจจะเป็นคนแต่งกับงานอย่างเงี้ยนะ คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงตัวเองก่อน เรื่องของความรักมีคนเข้ามาคุยแล้วก็คุยคุยกันไปแบบนั้นได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ชาวมะเส็งเป็นยังไงบ้างแต่ละเรื่องของคุณ งานจะมีโอกาสที่ดีนะ และก็เป็นในเรื่องของบ้านด้วย บ้านรวมไปถึงเครือญาติด้วยนะคะ และก็ใครก็ตามที่อยู่ในวัยทำงานแล้วต้องสานต่อธุรกิจของบ้านก็จะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นได้ ธุรกิจของครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะ งานออกงานเปลี่ยนงาน ก่อนหน้านี้ต้องมีเกณฑ์การออกงานเปลี่ยนงาน หรืองานอาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณกำลังอยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ใครที่รอเตรียมการการสอบการสัมภาษณ์จะมีโอกาสที่ดี นะคะ หรือคุณสอบสัมภาษณ์อะไรมาก็แล้วแต่คุณกำลังจะได้โอกาสดีๆข่าวดี หรือคุณจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใกล้ตัว ที่นับถือกัน ที่เขามีหน้าที่การงานที่มั่นคง นะคะ หยิบยื่นโอกาสให้กับคุณก็ได้ในเรื่องของหน้าที่การงานได้ได้ทั้งนั้น ส่วนใครต้องการเรียนรู้การลงทุน คุณอาจจะอยากจะต้องการเรียนรู้การลงทุนการลงทุนอะไรของคุณก็ว่ากันไปนะ เพราะตรงนี้มันขึ้นมาหลายอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็สมัยนี้การลงทุนเยอะ นะคะ การลงทุนธุรกิจเยอะ ธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นมาก็มีอย่างเงี้ย โอกาสก็มาทั้งนั้นเลย นะ ใครที่ทำงาน ไปเกี่ยวข้องกับทางไกล อาจจะมีโอกาส หรือบางท่านจะมองในรูปแบบแบบนี้ค่ะ จะมองในรูปแบบแบบนี้ว่าเออบางท่านอาจจะแบบว่ามีความคิด ฉันอยากจะไปศึกษาต่ออย่างเงี้ย โอกาสก็มานะคะ โอกาสก็มาด้วย ส่วนบางท่าน มีโอกาสได้บุกเบิกได้เริ่มต้นงานที่ไม่เคยทำเลย นะคะ งานที่ไม่เคยทำคุณอาจจะได้รับโอกาสมาจากผู้ใหญ่ ทั้งนั้นนะคะ ได้ทั้งนั้น หรือโอกาสของตัวเองก็ได้ที่คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องเรียนรู้ละฉันต้องพัฒนาตนเองละฉันอยากและก็บางท่านมองเห็นว่าคุณกำลังอยากจะเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลในเรื่องของการลงทุนเสี่ยงเสี่ยงด้วยของชาวมะเส็ง นะคะ หรือใครที่เคยลงทุนอะไรมาแล้วนั่นคืออีกหนึ่งงานเขาเรียกว่างานอดิเรกก็ได้นะคะ คุณอาจจะเคยลงทุนแล้วพลาดมาตอนนี้คุณอยากจะกลับมาศึกษาแบบจริงจังก็ได้ค่ะ นะคะ หรือการเรียนรู้การลงทุนการหารายได้ช่องทางรายได้พิเศษของคุณงานออนไลน์อย่างเงี้ย นะคะได้ด้วย ใครรองานรอข่าวดีอยู่นะคะกำลังจะได้รับโอกาสข่าวดีนะคะ หรือใครรอการปรับการโยกการย้ายอย่างเงี้ย แต่เรามองว่าตรงนี้มันเป็นมันเป็นการย้ายงานไปเลยอะนะคะหรือบางท่านน่ะมองในมุมแค่ว่า มีโอกาสได้ปรับโยกปรับย้ายภายในองค์กรคุณกำลังจะได้รับโอกาสดีได้รับข่าวดีก็ได้คำสั่งโยกย้ายมาแล้วก็ได้นะคะบางท่านรอโยกย้ายแล้วล่ะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะคุณก็จะได้โอกาสนี่แหละที่กับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ช่วยนะคะ ค้าขายช่วงนี้เจรจาพาทีค่ะเงินมาทั้งนั้นเลยอ่ะตัวเองโอกาสมาทั้งนั้นดาวประจำปีนักษัตริย์เป็นมหาอุดอ่ะ นะคะ การค้าการขายการติดต่อการเจรจาเผลอๆคุณอาจจะมีช่องทางลูกค้าใหม่ๆเกิดขึ้น หรือคุณทำธุรกิจของคุณแต่คุณอยากจะขยับขยายธุรกิจของคุณไปสู่สังคมวงกว้างเป็นที่รู้จักกว้างขวางอย่างเงี้ยหรือออนไลน์อย่างเงี้ยโอกาสก็ได้นะคะโอกาสก็ได้ มาดูในเรื่องของการเงินของชาวมะเส็งกันนะคะ การเงินการทอง ขอให้มีโชคนะ มะเส็งใครอยากจะเอาตัวเองเป็นหนี้สินเป็นหนี้เครดิตหรืออยากจะเอาตัวเองไปยื่นหนี้ ยื่นเครดิตยื่นสินเชื่อต่างๆคุณมีความพยายามก็ได้ที่อยากจะเอาตัวเองเป็นไปยื่นสินเชื่อให้กู้ผ่านอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาส ส่วนบางท่านก็จะมีโอกาสในเรื่องของการอะไรคุณอาจจะมีมีหนี้สินเกี่ยวกับข้องกับบ้านที่ทางที่อยู่อาศัยของคุณอะไรอย่างนั้นคุณก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของอะไรรีไฟแนนซ์ก็ได้ นะคะตรงนี้ ส่วนบางท่านกำลังจะมีโชคโชคในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานการย้ายงาน บางท่านได้งานทางไกลและบางท่านจะมีโชคกับผู้หลักผู้ใหญ่คือได้สานต่อธุรกิจที่บ้านก็ได้หรือบางท่านจะมีโชคงานเงินจากอะไร ซื้อขายบ้าน นะคะถ้าไม่ใช่งานของคุณคุณก็อาจจะอยากจะขายบ้านอย่างนี้ก็ได้ นะคะแล้วก็บางท่านมีโชค ทรัพย์สินทรัพย์เก่าทรัพย์มรดกด้วยนะคะบางท่านจะเป็นแบบนี้นะ นะคะ ส่วนช่วงนี้บางท่านก็อาจจะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วย อ่าช่วงนี้ใครอยากจะไปศึกษาหาข้อมูลเรียนรู้ล่ะการขายบ้านมือสองอย่างเงี้ยการปรับการรีโนเวทบ้านอย่างนี้ก็ได้หรือคุณมีที่ทางของคุณ คุณจะเอาที่ทางของคุณมาทำในเชิงพาณิชย์มันก็เป็นเงินทั้งนั้นเลย หน้าของชาวมะเส็ง ส่วนใครที่ต้องเปลี่ยนงานย้ายงานออกงาน คุณก็โชคดีในเรื่องของหน้าที่งานใหม่ที่คุณยังได้โอกาสได้ทำงานใหม่ๆนะคะที่ได้ผู้ใหญ่ส่งเสริมอุปถัมภ์ก็ยังมีโชคในเรื่องอะไรการเงินไงคะ นะคะตรงนี้แล้วก็ขอเน้นด้วยใครที่ทำงานต้องสานต่อธุรกิจในบ้านมีโอกาสมากๆนะอาจจะเป็นช่วงเปลี่ยนเจนอย่างเงี้ยคุณก็จะมีโอกาสได้สานต่อได้ลุยได้สร้างธุรกิจภายในครอบครัวนั่นคืออีกหนึ่งเรื่องที่คุณสามารถทำได้คุณจะต้องไปเรียนรู้งานธุรกิจในครัวเรือนในครอบครัวแต่มองในมุมกลับบางท่านเคยทำร่วมกันทำธุรกิจในบ้านทำร่วมกันกับเครือญาติแล้วอยากจะมาเติบโตตัวเองนั่นคือการมองในมุมกลับการอยากจะมาเติบโตตัวเองการอยากจะมาลองทำงานตามวิถีความคิดของตัวเองอย่างนั้นอ่ะอันนั้นคือการมองในมุมกลับนะคะแต่ใดๆแล้วตรงนี้ฟ้องในฟ้องมาในตำแหน่งการเงินว่าการเงินของคุณจะมีโอกาสที่ดีขึ้น นะคะในช่วงของเดือนนี้เพราะเรามองว่าก่อนหน้านี้โอ้โหเรามองว่าชาวมะเส็งก็น่าจะมีค่าใช้จ่ายการเงินเยอะพอสมควร นะคะหรือการเงินที่คุณใช้จ่ายจะไปกับคนใกล้ตัวทั้งนั้นเลยบริวารลูกน้องก็ได้หรือคนในบ้านก็ยังได้ มีค่าใช้จ่ายค่ะแต่ตอนนี้การเงินของคุณเริ่มกลับมาหมุนคล่องละและคุณก็ยังได้ผู้ใหญ่ส่งเสริมอีก ใครที่เป็นเด็กใครที่อยู่ในวัยทำงานก็ยังได้ผู้ใหญ่ส่งเสริมส่วนคุณเป็นผู้ใหญ่คุณก็ต้องมีค่าใช้จ่ายการเงินกับบุตรกับบริวารกับลูกน้องอย่างเงี้ย นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นแล้วอะมะเส็ง เรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้น นะคะ มะเส็งทำอะไรอย่าประมาทเลินเล่ออย่าหุนหันพลันแล่น ระวังของแหลมของมีคม นะคะระวังการประมาท ระวังกล้ามเนื้ออักเสบ ระวังกระดูกอักเสบระวังหลังอักเสบ ได้หมด ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีในเรื่องของการนอนไม่ค่อยหลับบ้าง นะคะอ่าก็มันเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวเองต้องอย่าคิดอย่าคิดเวลานอนอะนะคะส่วนบางท่านก็คิดมากจริงๆนะ อันนั้นว่าไม่ได้อะความคิดของคนเราพอมันมีปัญหาอะไรเกิดเรื่องขึ้นมามันก็คิดมากแล้วเพราะคนเราช่วงเปลี่ยนแปลงอะทุกอย่างเลยค่ะดวงตัวเองเป็นมหาอุดยังไงตัวเองก็ต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในสายงานบางท่านได้เปลี่ยนงานไปแนวงานใหม่ๆอย่างเงี้ยบางท่านก็วิตกกังวลเป็นธรรมดา ส่วนใครที่คิดอยากจะเสี่ยงโชคมีโอกาสช่วงนี้มีดวงมีโชคด้วย นะคะช่วงนี้ดวงมีโชคและบางท่านจะตัดสินใจการลงทุนเสี่ยงๆแต่ถ้าคุณจะตัดสินใจการลงทุนเสี่ยงๆบอกแล้วว่าคุณจะจะต้องศึกษาหาข้อมูลหรือบางท่านเคยลงมาแล้วแล้วแล้วขาดทุนจะกลับมาทำใหม่จะกลับมาลองลงทุนใหม่อ่ะคุณก็ต้องหาข้อมูลนะคะตรงนี้หรือคุณอาจจะต้องมีผู้ใหญ่เป็นที่ปรึกษา หรือคุณเคยลงทุนอะไรเอาไว้ตอนนี้คุณอาจจะได้รับผลกำไรตอบรับกลับมาแล้วก็ได้ นะคะตรงนี้มองในมุมดีด้วย โอเคสุขภาพร่างกายฟ้องไปแล้วนะบอกไปแล้วนะคะ เรื่องอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะโอกาสมาใครต้องรอการปรับการโยกการย้ายรอเปลี่ยนตำแหน่งงานรอเปลี่ยนงานย้ายงาน มีโอกาสมากๆนะคะมีโอกาสมากๆและชาวมะเส็งบางท่านจะมีในเรื่องของการจัดการทรัพย์สินสินทรัพย์ทรัพย์เก่าทรัพย์มรดกหรือคุณอาจจะมีโอกาสบอกแล้วว่าคุณอาจจะได้โอกาสการมอบหมายกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้ นะคะมาเขาเรียกช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนเจนนะคะอะไรอย่างนั้นอ่ะหรือคุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเคลียร์การจัดการบ้านได้ได้ที่ได้ทางได้ ขายที่ขายทางได้ใครจะขายก็ได้ขายใครจะ รอได้บ้านได้บ้านจาก จากพ่อจากแม่อย่างเงี้ยก็ได้ด้วย คู่รักครอบครัวค่ะ โชคมาค่ะ ดวงมีโชค โชคคือการเงินที่รอ การเงินที่หวัง หรือการเงินที่คุณรู้สึกว่าคุณหวังมาอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะ ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายยังเป็นภาระหน้าที่อยู่เลยเนี่ย หนักอึ้งเลย รอบบ้านไปหมดเลย รอบทุกรอบตัวไปหมด ไม่ใช่รอบบ้านไปหมด รอบตัว และก็บางท่านก็อาจจะหมายถึงการลงทุน ใครที่ลงทุน จะตัดสินใจลงทุนก็แค่เราอย่าประมาท แค่นั้นเอง อย่าหุนหันพลันแล่น นะคะ อย่าลงทีเดียวตูมใหญ่อะไรอย่างนั้นอ่ะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปค่ะ แต่การลงทุนของคุณมันมีผลกำไรงอกเงยกลับมาอยู่แล้ว นะคะ งอกเงยกลับมาอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนธุรกิจหรือจะทำอะไรหรือจะขยับขยายธุรกิจ นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีอะไรล่ะ อาจจะมีในเรื่องของการขัดขัดใจใจบ้างนะ ขัดใจกับคนใกล้ตัวใครก็ได้กับบริวารได้นะ นะคะ หรือบริวาร ทำให้คุณคิดมากคิดเยอะก็ได้ค่ะ นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไร ความหนักเอาเบาสู้ของคุณมีมาอยู่แล้วอะ ขับขี่ยวดยานพาหนะก็อย่าประมาทล่ะ นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายในการขับขี่ยวดยานพาหนะก็ได้ หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของอะไรการซ่อมรถก็ได้ หรือถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ในบ้านอ่านคู่ค้าครอบครัวอ่านลูกหลาน อ่าอาจจะต้องมีค่าใช้จ่าย กับลูกกับหลานอย่างเงี้ยนะคะ ได้หมดทั้งนั้นเลย กับลูกกับหลานในเรื่องของยวดยานพาหนะ กับลูกกับหลานในเรื่องของการเดินทางนะคะอ่าหรือตัวเองค่าใช้จ่ายการลงทุน อันนั้นคือผลกำไรกลับมา อันนั้นคือข้อดี หรือคุณกำลังจะเรียนรู้ หรือคุณกำลังจะหาข้อมูลอยากจะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งโอกาสมาทั้งนั้นเลย นะคะของชาวมะเส็งด้วยคู่รักครอบครัวนะคะ ค่าใช้จ่ายการศึกษาเรียนของลูกอีกต่างหากเพราะบางท่านต้องส่งเสียลูกไปไกลอ่ะลูกอาจจะเรียนไกลก็ได้ อาจจะไม่ได้ไกลต่างประเทศ อาจจะลูกอาจเรียนเรียนคนละที่ กับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยต้องไปมีหอพักมีที่พักอ่ะค่าใช้จ่ายก็ต้องมีเพิ่มเติมขึ้นนะคะของชาวมะเส็ง คนที่มีปัญหาความรักนะคะ จุดเปลี่ยนมาแล้ว น่าจะจุดเปลี่ยนมาตั้งแต่ ก่อนที่ดาวประจำปีนักษัตริย์ของคุณย้ายมาเป็นมหาอุดด้วย นะคะ มีจุดเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรัก คุณอาจจะรู้สึกได้อะว่าเขายังไม่มีความรับผิดชอบอะไรใดๆก็ได้ นะคะ หรือคุณอาจจะรู้สึกได้อะว่าตัวเขาเอง เขาอาจจะมีการแบ่งใจบางสิ่งบางไปให้ใครบางคน หรือเขาไปเริ่มชอบใครบางคน หรือเอาพูดตรงๆอ่ะการที่เขาไปเริ่มชอบคนอื่น หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมองไม่เห็นความชัดเจนอยู่แล้วอ่ะ หรือยังไม่มีความรับผิดชอบอะไรใดๆที่จะชัดเจนกับคุณอย่างเงี้ยนะคะ บางท่านก็อาจจะมีการเปลี่ยนแฟนนะ หรืออารมณ์ประมาณว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการทางเลือกใหม่เพราะอาจจะได้รู้สึกว่าเอ๊ะทางเลือกใหม่น่าจะไปในเชิงลักษณะที่อุปถัมภ์กันมากกว่า นะคะอะไรอย่างนั้นได้ ส่วนใครที่เป็นเป็นคู่เป็นตัวจริงเสียงจริง ก็ต้องหันมาปรึกษาหารือตกลงพูดคุยกันดีๆค่ะ ออมชอมกันเข้าไว้อย่าใช้ อย่าใช้อารมณ์นะคะถ้าใช้อารมณ์ตรงนี้มันก็เกิดการปะทะได้นะ แค่ปะทะทะเลาะไม่เข้าใจกันความคิดเห็นต่างได้ นะคะหรือมีในเรื่องของแบบว่า คนรอบข้างเข้ามาเอี่ยวอย่างนั้นอ่ะใครที่ต้องใช้ชีวิตร่วมกันน่ะ ก็ให้หันหน้ามาคุยกันดีๆค่ะนะคะเท่านั้นเองส่วนใครที่เป็นแค่แฟนกันแล้วดวงไม่ใช่คู่ยังไงก็ต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง เกิดจากเกิดจากปัญหาของความไม่ไม่มีความรับผิดชอบ หรือยังไม่พร้อมหรือยังต้องการมีทางเลือกอื่น มาดูชาวโสดนะคะ เป็นยังไงบ้าง โสดมีคนเข้ามาจีบนะ แต่ให้ดูไว้ก่อนนะคะ อืมหรืออาจจะมีการคุยกับใครแต่ยังไม่ชัดเจนสักทีเดียวอันดับแรก อันดับที่สองมีคนเข้ามาจีบแต่เหมือนกับว่าเขายังไม่เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นได้หรือคุณยังไม่ชัดเจนกับคนที่เข้ามาจีบก็ได้ ชาวโสดอาจจะเป็นคุณก็ได้เพราะคุณเป็นคนช่างเลือก คุณอาจจะยังรู้สึกยังไม่แน่ใจว่าเออสรุปแล้วคนคนนี้ นะคะเออจะไปกับเราได้ไหมจะเข้ากันได้ดีกับเราได้ไหมจะส่งเสริมกันและกันกับเราได้ไหมอะไรอย่างนั้นอ่ะเราก็เลยมองว่าคุณมีตัวเลือกนะคะชาวโสด แต่ถ้าตอนนี้มีตัวเลือกเข้ามาจริงๆแล้วก็น่าจะคุยกันคุยกันไปเรื่อยๆดูดูกันไปอ่ะ นะคะถ้ารู้สึกได้มั่นใจแล้วว่าโอเคเป็นความรักที่ส่งเสริมกันและกันมันก็น่าจะมีโอกาสชัดเจนในวันข้างหน้าอนาคตสักวันหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเร็วเพราะเรามองว่าชาวมะเสงส่วนใหญ่เลยตอนนี้ชีวิตของคุณคุณโฟกัสความมั่นคงของตัวเองเรื่องความรักเป็นเรื่องรองเรื่องของงานเรื่องของเงินเป็นเรื่องใหญ่นะคะชาวมะเสงนะ ส่วนส่วนถ้าใครมีเข้ามาคุยแล้วก็คุยไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะก็ยังไม่มีความชัดเจนอยู่ดีคุณต้องการมีตัวเลือก นะคะคุณต้องการเลือก ส่วนบางเคสจะมีโอกาสมากๆเลยค่ะเพื่อนเก่า นะคะคนรู้จักเก่าได้และคนมีตำหนิได้เพื่อนเก่าเข้ามาได้คนรู้จักเก่าๆเข้ามาได้นะคะหรือคนมีตำหนิก็ได้นะคะบางท่านอ่ะก็จะมีโอกาสด้วยแต่ใดๆเสียรักอ่ะถ้าถามว่ารักมีเข้ามาไหมมีแต่จะมองว่าชาวมะเสงขอคุยขอเลือกขอขอเลือกคบ นะขอเลือกคบหรือหมายถึงว่าคุณก็ยังรู้สึกว่า ยังรู้สึกว่า ยังให้ความสำคัญกับเรื่องของการงาน หรือเรื่องของช่องทางแสวงหาเงิน นะแล้วก็มองเห็นเหมือนกันว่าชาวโสดเนี่ยคุณกำลังจะเรียนรู้การลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือกำลังหาข้อมูลการลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณก็อาจจะโฟกัส นะคะในเรื่องของการเงินช่วงนี้ด้วย นะคะ แล้วก็ชาวมะเส็งบางท่านช่างเลือกจนตัวเองเป็นโสดก็มีนะเนี่ยเท่าที่เห็น หรือคุณอาจจะเคยผิดหวังความ ความรักมาแล้วก็ได้เลือกแล้วแต่มันผิดหวังมา ตอนนี้ก็เลยมองว่า เรื่องความเรื่องความรักไม่ใช่เรื่องใหญ่ สำหรับคุณนะคะ คือเรื่องรอง อ่ามีอีกหนึ่งมุมมองถ้าใครมีคุยกันมาก่อนหน้านี้คุณจะได้รับโอกาสความชัดเจนมากขึ้น ถ้าใครคุยกันก่อนหน้านี้นะ โอเคงานค่ะอยากจะปัดฝุ่นความรู้เก่าๆหรือคุณอยากจะกลับมาพัฒนาความรู้ของคุณ หรือคุณเคยทำอะไรเอาไว้แล้วอยากจะปัดฝุ่นอย่างเงี้ยโอกาสมาใครจะไปสอบสัมภาษณ์งานมีโอกาสมาค่ะ นะคะโอกาสการสอบสัมภาษณ์งานมานะ นะคะใครออกงานมาก็ต้องอาจจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงได้เริ่มงานใหม่แล้วล่ะข่าวดีต้องมาละเพราะเรามองว่าคุณกำลังจะมีใครเข้ามาส่งเสริมช่วยเหลือคุณ นะคะส่วน บางท่าน และส่วนบางท่านในเรื่องของความรักช่างเลือกค่ะยังไงก็มองว่าช่างเลือก มีรักเข้ามาก็จริงแต่ขอเลือกคบ นะขอเลือกคบหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าต้องจนกว่าตัวเองจะพร้อมทุกอย่างก่อน ตัวเองตอนนี้ลุยความมั่นคงขอความมั่นคงในชีวิตขอเงินอย่างเดียวขอความมั่นคงในชีวิตอย่างเดียว นะคะโอเคนะคะความรักเลือกคบจริงๆ แล้วก็บางท่านมีโอกาสมากๆเดินทางนะ นะคะรักจากหรืออารมณ์ประมาณว่าต่างเชื้อชาติต่างศาสนาได้นะคะ แต่ถ้าใครคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วจะมีโอกาสได้ชัดเจนมากกว่าเดิม นะสำหรับชาวโสดจะมีโอกาสคุยกันได้ความชัดเจนมากกว่าเดิมอะไรแบบนี้นี่ก็คือเรื่องราวของชาวมะเสงค่ะหนึ่งเดือนค่ะกุมภาพันธ์ นะคะสิบสองนักษัตรเนี่ยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะคะซาวเสียง ว่าจะทำปีละสองหนพอไหมพอดีว่ามี เอฟ ซี ที่ยังอยากจะฟังก็เลยทำขึ้นมาให้ขอบคุณมากๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่ยังติดตามรับฟังรับชมนะคะ เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ด้วย แล้วก็ เอฟ ซี ที่อุปถัมภ์ช่องด้วยค่ะนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะชาวมะเสงรู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนดีเดือนของโอกาสอะไรใหม่ๆใครที่ต้องการเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยากจะทำอะไรใหม่ๆโอกาสก็มาด้วย นะคะชาวโสดอย่างที่บอกไปแล้วนะคะแล้วก็ช่วงนี้ชาวมะเสงมีโอกาสมีมีโชคการเงิน นะมีโอกาสมีโชคทางการเงินด้วย แต่ระวังสุขภาพร่างกายคนใกล้ตัวหน่อยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความสำเร็จ สิ่งที่คุณหวังสมปรารถนา มหาอุดมันหมายถึงอะไรแลกมาด้วยความพยายามนะความเหนื่อยความมุมานะความมีเป้าหมายชีวิตแล้วลุยแล้วสร้างโอกาสมาจุดเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ